ลำดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามากราบพระประธานพร้อมกันนะครับผม กราบ โยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเร ยะ รังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนพันเตภะคะวาสุจิระปารินิพุตโตปิ ปัญชิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเรทุตตะปันนาการภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ หันธรรมยังรัตนะอัปปนามังกโรมาเส อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัพโพอภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติ หันธรรมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส พุนทวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกะมะลังวาสุโร วันทามหังตมระนังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเคมามุตตมัง ปะธัมมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธาสาสมิทาโสวะ พุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขาสกาตาจา วิทาตาจาหิตัสเม พุทธาสาหังนิยาเทมิ สารีรัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสามิ พุทธาเสวาสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะ วัฏเทยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมานีนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายะวะเตจะสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวพุทเท หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอมปะนะหิโกปัจจตังเวทิตโพ วินยูหิติ หันธรรมยังธรรมาภิคิติงกโรมาเสสวากขาตตาจิกุนโยขวเสนะเสยโย โยมังคปังกปริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถทาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานีนังสารนังเขมามุตตมัง ทุนติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะสมิทาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสคาตาจา วิทาตาจาหิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสารีรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ ธัมมาเสวสุธัมมตัง นันทิเมสารนังอัญญัง ธัมโมเมสารนังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะ วัฏเทยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันธรรมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายะวะเตทสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวธัมเม หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยานทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ หันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเส สัทธัมมโชสุปฏิปัตติคุณาภิยุตโต โยธาภิโทอริยปุคคลสังฆเสโท ศีลาทิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานัคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานีนังสารนังเคมามุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหสมิทาโสวา สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสคาตาจา วิทาตาจาหิตัสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิ สารีรัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏเทยังสัตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายะวะเตจะสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวสังเค เชิญ พิธีอาประธานจุดธูปก่อนครับ ก็สวดต่อ เดี๋ยวทุกท่านเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ หันธรรมยังอภิหปัจจเวคณาปาทังพนามาเส ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด หันธรรมยังทวัตติงสาการปาทังพนามาเส อายังโคเมกายโย กายของเรานี้แล พุทธังปาทตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อะโทเกสมัทธกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปการสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ อัตถิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสาผมทั้งหลาย โลมาขนทั้งหลาย นาขาเล็บทั้งหลาย ทันตาฟันทั้งหลาย ตาโจหนัง มังสังเนื้อ นาหารูเอ็นทั้งหลาย อัฐิกระดูกทั้งหลาย อัฐิมินชังเยื่อในกระดูก วักกังม้าม หะทยังหัวใจ ยากะนังตับ กิโลมะกังผังผืด ปีหักกังไต ปัปผาสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังไส้น้อย อุทาริยังอาหารใหม่ กะรีสังอาหารเก่า มัทธเกมัทธลุงคังเยื่อในสมองศีรษะ ปิดตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลด บุพโพน้ำเหลือง โลหิตังน้ำเลือด เสโทน้ำเหงื่อ เมโทน้ำมันข้น อัสสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลว เขโลน้ำลาย สิงคานิกาน้ำมูก ละสิกาน้ำไขข้อ มุตตังน้ำมูด เอวมยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทธังปาทตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อะโทเกสมัทธกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆอย่างนี้แล ต่อไปนะครับ ทุกท่านเปิดหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บทแผ่เมตตานะครับ หันธรรมยังภรมวิหารภรณังกโรมาเส อหังสุขิโตโหมิ ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงความสุข นิพทุโคโหมิ จงเป็นผู้ปราศจากทุกข์ อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน อนีโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกกายทุกใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนให้มีความสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันและกัน สัพเพสัตตาอนีฆาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกกายทุกใจ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนให้มีความสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาภมุจจันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเถิด สัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าพลัดพรากจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ จักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป สัพเพสัตตาสัทธาหุนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน เป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กัตตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด